วันนี้เราย้ายโรงแรมจากที่อยู่โรงแรมในเกียวโตเนี่ยจะย้ายไปนอนตรงชินโอซาก้าแล้วก็จะเที่ยวโดยตั้งต้นจากสถานีชินโอซาก้าซึ่งหลังจากที่เราจะเอากระเป๋าเนี่ยไปฝากไว้ที่โรงแรมเนี่ยเราจะไปฮิเมจิกันโดยที่การเดินทางไปฮิเมจิเนี่ยคือเราจะนั่งรถไฟธรรมดาก็ได้นะแต่ว่าพาสเนี่ยเขาสามารถให้เราใช้ชินคันเซ็นได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ชินคันเซ็นซึ่งจะใช้เวลาไม่นานเลย ถ้าเกิดนั่งรถไฟธรรมดาเนี่ยจะกินเวลาประมาณน่าจะสัก สองถึงสาม ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดนั่งชินคันเซ็นเนี่ยเวลาจะเหลือแค่ประมาณไม่ถึงชั่วโมงอ่ะ เพราะว่าชินคันเซ็นวิ่งเร็วมาก ถึงจะเป็นชินคันเซ็นแบบรถที่จอดทุกสถานีก็ตามสำหรับคันไซ ไวด์ พาส สามารถใช้รถชินคันเซ็นได้ระหว่างสถานีชินโอซาก้าถึงสถานีโอกายาม่า เพราะฉะนั้นในการเดินทางไปฮิเมจิเนี่ยเราสามารถที่จะนั่งชินคันเซ็นได้ถึงแม้ว่าญี่ปุ่นเนี่ยจะเปิดประเทศได้มาระยะหนึ่งแล้วนะ แล้วก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวเข้ามา แต่จากที่ดูเนี่ยคือนักท่องเที่ยวยังไม่ได้เยอะมากมายขนาดนั้น ก็คือมีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นมาปริมาณหนึ่ง แต่ไม่ได้เยอะเหมือนเมื่อก่อน เหมือนสมัยก่อนโควิด อาจจะเป็นเพราะว่าตั๋วเครื่องบินตอนเนี้ยราคามันสูงมาก แล้วก็จากที่เบียร์นั่งเครื่องมาเนี่ย เท่าที่สังเกตดูบนเครื่องบินนะ เบียร์นั่งการบินไทยมา จะเห็นว่ามีคนญี่ปุ่นนะเดินทางมากกว่าคนไทย กะว่าจะมากินข้าวเอกซูชิปลาไหลข้างหลังนะ ร้านเนี้ยอร่อยมาก คือมาทุกครั้งก็กินทุกครั้ง แต่ว่า มาครั้งนี้ร้านปิดไปแล้ว ไม่รู้ว่าปิดชั่วคราวหรือว่าปิดถาวรนะ คือถ้าเกิดใครมาฮิเมจิแล้วมาดูร้านนี้หน่อย ร้านเนี้ยคือแนะนำเลยซูชิหน้าปลาไหลคือโคตรอร่อย เอ่อ มีข้าวหน้าปลาไหลด้วย อร่อยมาก อร่อยสุดๆเลย อยู่หน้าสถานีฮิเมจิ เดี๋ยวไปดูว่าจะกินอะไรกันนะ เหมือนจะมีฝนปรอยลงมาเล็กๆด้วย ทีนี้จากสถานีเดินมาทางด้านขวามือมันจะมีเหมือนเป็นถนนคนเดิน แล้วก็จะมีร้านค้าต่างๆมากมายเนี่ย เหมือนเป็นแหล่งช้อปปิ้งของที่ฮิเมจินะ เมื่อกี้เดินไปดูร้านอาหารตรงนู้นนะ ตรงทางเดิน <laughs> ร้านปิดหมดเลย แล้วก็หา หาที่กินอาหารไม่ได้ก็เลย ไม่รู้ ไม่รู้วันอะไรจริงๆ วันนี้วันพุธวันธรรมดาเลยนะ แต่ว่าดูดิ นักท่องเที่ยวไม่ค่อยมี เนี่ยเงียบเชียว แล้วก็ร้านอาหารปิดแทบจะทุกร้านเลย เราก็เลยมานั่งกินร้านนี้ เอ่อ มันเป็นข้าวกล่องแบบสั่งกลับบ้านน่ะ แต่เขามีโต๊ะให้นั่งอยู่หน้าร้านนะ ก็คงแบบเดี๋ยว เดี๋ยวก็คงนั่งกินตรงนี้แหละ ราคาก็คือย่อมเยานะ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นร้านอาหารแบบมีโต๊ะให้นั่ง แบบเป็นกิจจลักษณะอะไรแบบนั้นนะ เป็น เป็นข้าวกล่องสั่งกลับบ้านน่ะ เดี๋ยวลองดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้างนะ อยู่ตรงหน้าปราสาทเลยนี่ ปราสาทอยู่ข้างหลังนี้ ส่วนตรงนี้นี่ร้านนะ นี่ในที่สุดก็ได้แล้ว ก็เป็น
อ๋อแกงกะหรี่
ข้าวหน้าปลาไหลสาม แล้วก็แกงกะหรี่ แกงกะหรี่ทงคัตสึฮะ นี่ข้าวหน้าปลาไหล น่ากินอยู่นะ อันนี้เท่าไหร่นะ พัน
พันสองร้อยห้าสิบเยน
พันสองร้อยห้าสิบเยน อันนี้เจ็ดร้อยเยนนะ
เจ็ดร้อยเยน
อ่ะลุย
แล้วเราก็ไปซื้อน้ำที่ตู้กดมา อันนี้ที่ร้านขายร้อยสามสิบเยน เอ้ย ร้านขายร้อยห้าสิบเยน อ่า ตรงหน้าปราสาทขายสองร้อยเยน ร้านนี้ราคาจะประหยัดกว่า นี่ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะ เนี่ย อ่านไม่ออกหรอก ดูเอาเองแล้วกัน
ร้านชื่อว่าคามาโดยะ
อ๋อมีมีน่ะ ฮอนเกะคามาโดยะ เนี่ย เออ เออ อ่านออกแล้ว มีภาษาอังกฤษอยู่ตรงนั้น อ่ะ เดี๋ยวไปกินก่อนนะ ได้ฟีลมากเลย นั่งกินริมถนนที่ญี่ปุ่นนะ แต่ละคนคือหิวมาก เพราะว่าตอนนี้บ่ายสองครึ่งแล้ว อันนี้คือมื้อเช้านะ <laughs> จะให้ดูว่าตอนเนี้ยญี่ปุ่นน่าเที่ยวขนาดไหน คือคนน้อยมาก นักท่องเที่ยวน้อยมาก ตอนแรกนึกว่าแบบ เออ เปิดประเทศมาได้แบบ สามสี่ เดือนแล้ว นักท่องเที่ยวจะมากขึ้น เพราะว่ามันไม่ต้องขอวีซ่าแล้ว แต่ตอนเนี้ยคือยังไม่ขอวีซ่าแต่นักท่องเที่ยวก็ยังน้อยนะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ ตรงเนี้ยคนจะเดินแบบ โอ้โห เป็นกลุ่มใหญ่เลยแหละ แน่นไปหมดอ่ะ แต่ตอนเนี้ย <coughs> ดูดิ เนี่ย ตอนเนี้ยใครจะมาให้รีบมานะ ยังน่าเที่ยวอยู่ ยังแบบโล่ง ยังขึ้นรถไฟก็มีที่นั่งตลอดสบายมากปราสาท ปราสาทฮิเมจิ เอ่อ เป็นปราสาทขนาดใหญ่เลยล่ะ ใหญ่กว่าที่โอซาก้า เอ่อ มันจะมีสองโซนนะ โซนที่เราเข้ามา ฟรีก็คือบริเวณนี้ แต่ถ้าจะขึ้นตัวปราสาทเนี่ยจะต้องเสียค่าเข้าชม เท่าไหร่ไม่รู้นะ ไม่เคย ไม่เคยขึ้นไปเลย <coughs> จะมาดูแค่ ชมวิวแค่ภายนอกเท่านั้น ถ้าเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิตรงนี้จะมีต้นซากุระทั้งนั้นเลย เวลามันผลิดอกบานสะพรั่งนะสวยมาก แล้วก็ ตัวปราสาทเนี่ยเป็นสีขาว พอตัดกับแสงนะ เนี่ยแสง สีฟ้า พอตัดกับสีฟ้า ยิ่งสวยเข้าไปใหญ่เลย เห็นไหม อ่า ซากุระที่นี่จะบานประมาณช่วงเดือนเมษา แต่ว่าแต่ละปีอาจจะไม่เท่ากันนะ คงต้องไปดู พยากรณ์ซากุระอีกทีหนึ่ง แต่ตอนที่เบียร์มาที่เนี่ยครั้งแรกอะ คือ เอ่อ ซากุระแบบฟูลบลูมเลยสวยมาก ตรงนี้จะเป็นสวนด้านข้าง จากลานตรงนู้นนะ เดินขึ้นมาสวนเนี่ย โล่งมาก <laughs> นักท่องเที่ยวยังไม่มีเลย ดูสิ โห สวรรค์ของการเที่ยวเลยแบบนี้นะ เราจะไปเดินเล่นแล้วก็หาข้าวกินตอนเย็นที่โดทงโบริ จากชินโอซาก้าเนี่ยเราสามารถที่จะนั่งรถ ด่วนนะคุโรชิโอะหรือว่ารถด่วนฮารุกะก็ได้มาลงที่สถานีเทนโนจิแล้วก็ มาเปลี่ยนต่อรถไฟสาย เจ อาร์ นัมบะ เข้าไปที่นัมบะแล้วก็เดินจากนัมบะไป โดทงโบรินะ
まもなく
เนี่ย
じゅうななばん乗り場
รถไฟกำลังจะมาละ
じゅうくじごじゅうよんぷん発普通ジェイアール難波行きがろく両で参ります。危ないですから黄色い点字ブロックまでお下がりください。
จริงๆแล้วเนี่ยเราจะนั่ง
じゅうななばん乗り場
ตรงมาเลยทีเดียวก็ได้คือนั่ง
電車が参ります。
รถไฟใต้ดิน
ご注意ください。電車が参ります。
สายมิโดซูจิไลน์
ご注意ください。
มันจะมาจากชินโอซาก้าเนี่ยมาตรงได้เลยแต่ว่า เราใช้ เจ อาร์ Pass มันไม่ต้องเสียเงินก็เลยนั่งมาแบบนี้ เราจะกินร้านขาประจำที่มากินทุกครั้งที่มาญี่ปุ่น อิโซมารุ ซุยซัง จะเป็นพวกอาหารซีฟู้ดนะ ข้าวหน้าปลาดิบ กุ้งย่าง หอยย่าง หมึกย่าง อะไรประมาณนี้นะ สรุปไม่ได้กินนะ อิโซมารุ ซุยซัง เพราะว่า คนแน่นมากเลย แล้วคิวไม่ขยับเลย ก็เลยตัดสินใจว่าไม่กิน เพราะถ้ารอน่าจะอีกนาน ก็เลยมาเดิน เดินเล่นถ่ายรูปเลยนะ บริเวณจุดที่ทุกๆคนมากัน ก็คือที่กุลิโกะ คนเยอะมากมากๆ เยอะโคตรๆโอ้สภาพคน อย่างเยอะ เออ คนมาจกเที่ยวกันแต่ในเมืองฮะ เราไปข้างนอกคนไม่ค่อยมี แต่คนในเมืองเยอะมากเลย นี่ อ่า ร้านอาหารเต็มทุกร้านเลย แล้วก็ ต้องรอคิวนาน ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวถ่ายรูปแล้วก็ จะไป หากินที่อื่นแทน เนี่ยดูปริมาณคนเยอะมาก แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นคนญี่ปุ่นนะ เนี่ยจุดไฮไลท์ที่ทุกคนมาถ่ายรูปกัน สรุปนะคือคนแน่นมาก ทุกอย่างเต็มหมดร้านอาหารเต็มหมดต้องรอคิวทุกอย่าง แล้วก็คนเบียดเสียดแน่นกันก็เลยเปลี่ยนใจ กลับ ไปที่สถานีโอซาก้าดีกว่า ไปหาอะไรกินแถวนั้น แต่คิดว่าคนน่าจะน้อยกว่าตรงนี้ อย่างน้อยก็น่าจะมีร้านอาหารที่ไม่ต้องรอคิว เดี๋ยวลงรถไฟใต้ดิน เพราะว่าขี้เกียจเดินกลับไป เจ อาร์ ละ นี่เลยอย่างแรกที่เราจะกินนี่คราวที่แล้วมาก็กิน หมึกอันเนี้ยไม่มีกลิ่นเหม็นคาวเลยคืออร่อยมาก ย่างเองทำเอง แล้วก็เดี๋ยวมีปลาดิบปลาดิบข้าวหน้าปลาดิบอีกเยอะแยะเลย น่ากิน หมึกเราไม่ต้องย่างสุกมากนะ มันจะได้ไม่ต้องไม่แข็งแล้วก็ยังหวานอยู่ แล้วมันก็จะนุ่มๆหน่อย เสร็จแล้วพอเราย่างเสร็จแล้วก็มาตัดเป็นชิ้นๆอย่างนี้นะ นี่ นี่ ก็จะมีข้าวหน้าปลาดิบนะครับ เป็น แซลมอนแล้วก็ไข่แซลมอน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นไข่แซลมอนแล้วก็ไข่หอยเม่น
หยิบตะเกียบใหม่มาไหม
มันหักเหรอ อืม ก็อันนี้คืออะไรไม่รู้นะ
ซีอิ๊ว
อร่อยนะ ออกเปรี้ยวๆ ถ้าใครรู้ช่วยบอกหน่อยว่ามันคืออะไร แล้วก็ จะมี อ่า กินได้กินได้ไอ้ ราเมง ราเมงหอย หอยตลับ อร่อย จะออกเค็มๆ อร่อยนะ อืม โคตรปลาดิบ สุดยอด ของปลาดิบฮะ อืม เนี่ย มาญี่ปุ่นต้องกินอย่างเงี้ย สุดยอดแล้ว ไม่ใช่มาญี่ปุ่นหาอาหารไทยกิน เราต้องกินอย่างนี้ อืม